อ่าสวัสดีครับผม ตอนนี้มี mix นะฮะ Mixer Mixer ตัวนี้ขายเปล่าเฮีย
ขายครับ
เห็นเอามาเปิดเพลงซะแล้ว ใช่คราวที่แล้วไหมเนี่ย หรือว่า
ไม่ใช่ครับ
มาอีกแล้วใช่ไหมฮะ รู้สึกคราวที่แล้วผมเห็นมันตัวใหญ่กว่านี้เปล่า
ตัวใหญ่กว่านี้ครับ
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
นะ ตอนนี้อยู่ที่นี่นะฮะลำลูกกาคลองห้า นะฮะ อยู่กับนี่นะครับ สวัสดีครับผมเฮียติ่งนะฮะ
สวัสดีครับมีสิครับ
เขาเขาบอกใช่เฮียติ่งจริงป่ะหรือว่า
เฮ้ยให้ติ่ง
เขาบอกติ้งหรือเปล่า
ให้ติ่งให้ติ่ง
มีคนเขาบอก ไม่ใช่ติ่งนะติ้งอะไรเงี้ย
สิง
เฮียติ๋งใช่ไหม
อ่าเฮียสิง
ตกลงติ่งหรือติ่ง
บางคนก็เรียกติ่งสิงติ้งติ่งอ่ะติ่ง
อ่าเฮียติ่งนะทางเฮียติ่งธรรมศาสตร์
อ่าใช่ติ่งธรรมศาสตร์
นะฮะ วันนี้ได้มา Update สินค้านะฮะนี่ ไอ้พวกที่ตั้งอยู่นี่ขายไหมครับเป็นเปิดเพลงฟังลอง
ขายหมดเลยขายหมดเลย
ขายหมด
ขายทุกตัว
ก็เหมือนกับว่าเอามาลองให้ลูกค้าได้ฟังเลยเนาะ
เอามาลองเอามา test
นะอันนี้เป็นเพลงเฮียเปิดเพราะมากนะแต่ผมขออนุญาตนะไม่สามารถเปิดดังได้นะ เพราะว่าเป็นเพลงที่มีลิขสิทธิ์เอาแบบคอคอไปนะ
อ่าใช่
คอคอไปสักนิดแบบบรรยากาศเนี่ยขออนุญาตใช้เพลงนี้นะฮะ
เดี๋ยวคอได้
ตอนนี้มีสินค้าอะไรใหม่เข้ามาบ้างครับเนี่ย
มีก็มีพวกลำโพงพวก bookshelf พวก
แล้วพวกแอมเงี้ยฮะเขาเขาถามถึงแอมเยอะนะ
พวก amp นี่ก็มีพวกอ่า อ่าเนี่ยพวกอ่า เอ วี อาร์
ยามาฮ่า
ยามาฮ่าแอมหลอดนี่ของอ่า
อ่า อันนี้หลอด
แอมหลอดของซันซุย
ของซันซุย
ครับแล้วก็มี
ไอ้พวกนี้คือขายหมด
ขายหมดทุกตัว
แต่ว่าเฮียมาตั้งเนี่ย
นี่ลักแมน
คือคนเขาอาจจะคิดว่าเอามาลองก็ใช่ก็เกิดชอบเอาไปเลย
ชอบเอาไปเลย
อย่างนั้นป่ะ
ขายหมด
แล้วเอาตัวไหนลองอะ
ขายไปก็เอาตัวอื่นมาลอง
ตัวอื่นมาลอง
อ่า
อันนี้เหมือนกับลองให้ลูกค้าเป็นในตัวเลยเนาะ
ลองไปในตัวเห็นมันชอบก็ซื้อไปเลย
เนาะ อ๋อถ้าเกิดสมมุติมาฟังฟังฟังเอาไปเลยมิกตัวเนี้ยชอบเอาไปเลย
เอาไปเลย เอาไปเลย
โอ้นี่นะฮะ เนี่ยราคาก็รับรองว่าต่อรองกันได้
ต่อรองได้ราคาไม่แพงหรอก
นะเดี๋ยวให้เฮียพาเดินดูดีกว่า นะ
เนี่ยนี่นัดก็มีนะนัด
อ๋อนี่แนทเหรอ
นัด นัด
นี่นะฮะพอจะบอกสักประมาณได้ไหมเฮีย
นัดนัดสามสามศูนย์สามศูนย์สองศูนย์ไอ
พอจะบอก ประมาณราคาได้ไหมประมาณเท่าไหร่เลยเงี้ย
ราคาก็พวกนี้ก็ไม่ถึงหมื่นหรอกครับ
เอา ไม่ถึงหมื่น
ฮะ
อ่าโอเคเนาะถือว่าถูกนะ
ถูกครับรุ่นนี้หายากอยู่
ไม่ถึงหมื่น โอ้โห
เป็นรุ่นทำชื่อเสียง
ก็คือว่าใช้ได้
ใช้ได้
ที่เห็นอยู่นี่ใช้ได้หมด
ใช้ได้หมด
ลำโพงนี่ผมเห็นบอสเข้ามาเยอะแยะบอส
ลำโพงมี sub มี sub sub Bose ลำโพง Bose
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมถามราคารวมๆดีกว่า
อ่า
ไม่ไม่ไม่เจาะจง
ครับ
อย่างเช่นสมมุติอ้าวถ้าเป็น sub เนี่ยอย่างเงี้ย sub เจ บี แอล
อ่า
โอ้โหตัวนี้เป็นโดมเลยนะ
เป็นโดม
อย่าง sub พวก sub เนี่ยนะมีอ่ะผมเห็น Bose ด้วย
อ่า
ราคาประมาณเท่าไหร่ได้ฮะ sub ถ้าเกิดมีเริ่มต้นกับถึงเท่าไหร่
อันนี้พวกนี้หกพัน
หกพันกว่าบาท
อ่าหกพัน
ก็คือเริ่มต้น
เริ่มต้น
สักสักสี่ห้าพันมีไหมครับ
สี่ห้าพันก็มีเป็นตัวหกนิ้ว
เล็กลง
เล็กลง
ก็มี
หกนิ้วก็มี
อ่าเป็นเป็นนั้นว่าถ้าเกิดมีตังค์สักประมาณอยากได้ sub สามสี่พันสี่ห้าพัน
อ่าก็เริ่มต้นที่ห้าหกพัน
พอได้
อ่า
เนาะมาต่อรอง
ใช่ราคา
นะคุยกันลองเสียงดู
ราคาหกนิ้วตั้งแต่หกนิ้วจนถึงแปด
ฮะ เนี่ย
สิบสิบสอง
เนี่ย เจ บี แอล อย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
เนี่ย
โอ้ เอ บี แอล
ตอนนั้นผมเห็นเข้ามาทีนึงมันก็คือขายไปไปเยอะแล้ว
ไปหมดแล้วไอ้พวกนี้มาใหม่
นะไอ้พวกนี้คือของมาใหม่นะเนี่ย sub นี่อันนี้คือ Pioneer
ครับครับไพโอเนีย อันนี้
ซับเยอะเหมือนกันเนาะ
อิเล็ก
อ่ะ อีแลก อันนี้คือลำโพง อีแลก
ใช่
อืม นี่โบ๊ท โบ๊ทรุ่นนี้ขายดีนะ
โบส
สามศูนย์หนึ่ง
ขายดีใช่สามศูนย์หนึ่งวี
จนจำได้เลย นี่นะฮะ
อ่าส่วนมากลูกค้าจะมาฟังที่ร้าน
นะ
แล้วก็ซื้อไป
ฟังที่ร้าน มีส่งต่างจังหวัด มีอะไร
มีมีมี
ฟังที่ร้าน มา เดี๋ยวให้เฮียพาชมลำโพงสักหน่อยว่ามีวันนี้มีอันไหนมาบ้างนะฮะ
ก็มี sub sub Bose ของพ็อกสิบสองนิ้ว
เดี๋ยวนะ นี่นะฮะ อันนี้เหรอโอ้
ใช่
สวยนะ
สองนิ้ว
ประมาณเท่าไหร่เฮียพ็อกเงี้ย
พวกนี้ก็อายุแปดเก้าพัน
แปดเก้าพัน
อ่า
อ่า
แล้วก็ม
บอกบอก บอกราคาเป็น
ี
เป็นแบบไกด์ให้คร่าวๆเนาะ
อ่า
แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเกิดบอกเนี่ยบางทีมาต่อรองได้
นี่บอกแล้วลูกค้าโทรมามันไปแล้ว
อ่า ใช่ใช่
<laughs> แล้วมาแล้วแล้วแล้วมาตัวอื่นแล้วแล้วสภาพดีกว่าตัวเก่าราคามันก็แพงขึ้นก็บอกอ้าวตัวนั้นทำไมถูก
ต้องต้องขออภัยนะ อ๋อ มันคนละตัว
<laughs> ใช่มันจริงๆมันรุ่นเดียวกันแต่ว่าสภาพ
บาง บางอาจต้องเข้าใจบางทีตอนผมถ่ายไปเนี่ย
อ่าไปแล้ว
บางทีตอนที่ผมกลับไปบ้านเนี่ย ยังไม่ทันไปลงเนี่ย
อ่าไปแล้ว
ลูกค้าตอนบ่ายเข้ามา ตอนผมแยกกับเฮียเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มีลูกค้ามา เนาะ
ใช่ก็ก็ไปยึดราคาที่เราบอกไปผมก็เลยไม่กล้าบอกราคา
ใช่ ฮะ ใช่ใช่ใช่
เพราะที่มันมามันมา
บางทีไม่ ไม่อยู่เนาะ
มันมาใหม่แล้วเป็นรุ่นเดียวกัน
ฮะ
แล้วเขาก็บอกยึดราคาเดิม
โอ้โห ตรงนี้ชัดเจนเลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ โอ้โห มาอยู่หน้าลำโพงนะฮะ เสียงชัดมากนะฮะ นิตยาบุญสูงเนิน
<laughs>
ไม่เป็นไรฮะ จะได้มีเสียงเพลงคลอๆหน่อยนะ ต้องขออนุญาตนะฮะ เพราะว่ามันจะได้บรรยากาศ เพราะว่ารถข้างนอกดังเนาะ
อ่าฮะ
บางทีผม
นี่นี่ก็มีพวกนี่ลำโพงวาฟาเด
เค อาร์
เอ
Yamaha โอ้นี่เซ็นเตอร์นะ
เออาร์เซ็นเตอร์เซ็นเตอร์ เอ อาร์ นี่วาฟาเดล
อ่า คือจริงๆอ่ะ บางทีตอนเราบอกราคาไป บางทีตัวนี้ไม่อยู่
ไม่อยู่แล้ว
มันมาตัวใหม่แต่ว่าตัวเหมือนกันหรืออะไรเงี้ย
แล้วตัวใหม่เหมือนกัน
แต่สภาพคนละอย่าง
สภาพคนละอย่าง
นะ คราวนี้มาดูมาดูดีกว่า
แล้วนี่แล้วมีไอ้ไอ้พวกงานงานกลางแจ้งเขามา
โอ้นี่ สวยมากนะ
โรงงานเขามาฝากงานกลางแจ้งกันสิบห้านิ้ว
อันนี้แหละฮะ
ใช่มีมี
เคเอส จีโอ้โห
มีโรงงานเขามาฝาก
มาฝากเลย
โรงงานเขามาฝากมีคนมาถามเยอะไงก็เลยเอามาแจมหน่อย
ฮะ โอ้โห แล้วเขาฝากขายไหม เขาบอกราคาไหมชุดเท่าไหร่
ชุดนี้หมื่นห้าเนี่ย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 
นี่นะฮะ ทั้งชุดเลยนะ
เออสิบห้านิ้วสองสองตัวแล้วก็มีตัวนี้
หมื่นห้า
ตัวนี้มีบลูทูธในตัวนั่น
โอ้โห ลำโพง
ตัวนี้โฆษณาให้เขา
นี่สิบห้านิ้วเลยนะฮะ
ไม่มีเต่าอะไรแล้ว มันหายไปไหน นั่นเลยถามป้าแล้วป้าบอกว่ามา
อ่า พอดีลูกค้ามาด้วยนะฮะ
ขาตั้งไม่ใช่เหรอ
คุยกันนะฮะ
อ๋ออันนี้
นี่นะฮะ แอมกลางแจ้งเนาะ โอ้โห นี่ชุดละหมื่นห้านะฮะ ทั้งชุดเลยนะ ถือว่าถูกนะ มีแอมนะฮะ
ก็ได้
เอส เค จี นะฮะ เนี่ย ครบเลย มี อีคอ แล้วก็มี โอ้โห ลำโพงใหญ่ๆ
ไปตั้งเอาไปตั้งร่ม
อย่างนี้ คู่หนึ่งเลยนะ
อ่าใช่
ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ แล้ว
สองร้อยยี่สิบ
โอ้ย หมื่นห้าถูกนะ เขาฝากขายเท่านี้นะเฮียนะ
เขาฝากขายเท่านั้นแหละ
อันนี้บอกราคาได้เพราะเขาฝากขาย
บอกได้บอกได้อันนี้อันนี้เป็นวินเทจ
เออ นี่ อันนี้สวยเนาะ
นี่วินเทจ
นี่ยามาฮ่านะ
ยามาฮ่าวินเทจเป็นขอบไม้ด้วย
โอ้โห สวย นี่ปิดตรงนี้นะ โอ้โหสภาพสวยมากนะฮะ
ไม้ ไม้
ได้มาเนาะ นะฮะอ่ะแล้วดูดูลำโพงกันดีกว่า
อ่าดูลำโพง
เนี่ยลำโพงสวยๆงั้นเลย
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้น่าเล่นอันนี้ชอบคุณดิกของเยอรมันนะ
ฮะ
คุณดิกของเยอรมัน
คุณดิก
อ่าคุณดิกเยอรมัน
โอ้โหแทบผมไม่เคยเห็นเลยนะ
อุ้ยนี่เป็นงาน หายาก
โอ้มานี่ผ้าผ้ากระสอบเลยนะ
ใช่
เปิดเปิดได้ป่ะนี่
เปิดได้
เปิดได้ไหม คุณดิกนะฮะเป็นตู้ไม้เลยเนาะ โอ้โหนี่
อืม ตัวนี้จะเป็นผ้าไหม
โอ้โห
อันนี้เป็นผ้าไหม
อุ้ยสุดยอดเลย
อ่าตัวนี้หายาก
น่าลองเสียงเนาะ
เสียงลองได้ลองได้
แม่ถ้ามีโอกาสนะ เดี๋ยว
อืม
ผมลองเสียงให้ฟัง
อืมก็
นะแต่ว่าคงไม่ได้อยู่ในคลิปเดียวกันนะ
อ่า
ก็เป็นคลิปลองเสียงแต่ว่าคลิปลองเสียงจะมาทีหลังอาจจะไปแล้ว
ใช่ อืม
ดูคลิปนี้ ดูคลิปนี้แล้วไปแล้ว <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วไม่เป็นไร
<laughs>
คือสมาชิกบางทีสมาชิกเขาเขาไม่ได้ซื้ออยากซื้อหรอก
ใช่
แต่เขาเนี่ยอยากฟังเสียงลำโพง โบราณอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่หายาก
ลำโพงที่แบบว่า high-end หรือลำโพงที่สวยๆอย่างนี้เนาะ
ใช่ยากก็
จริงๆนะฮะบางบางคนได้ฟังเนี่ยไม่ได้มาซื้อหรอกอย่างโบ๊ทสามศูนย์หนึ่งเนี่ยเขาบอกเสียงดี
เสียงดี
บางคนก็ซื้อ นะบางคนเห็นเห็นเห็นว่าเป็นโบ๊ทสามศูนย์หนึ่งไม่ต้องลองเสียงก็ซื้อแล้ว
ใช่
แต่บางคนก็อยากฟังเสียงมันเนาะว่าสมคำเล่าลือไหม
อันนี้อ่า audio
นี่นะฮะ อ่า
audio เอ่อ monitor audio
อ่า Monitor Audio นะฮะลำโพงอังกฤษมั้งเนาะ
อ่า อังกฤษอังกฤษ
นี่เนาะ โหลูกเล็กๆนี้สวยนะฮะโหนี่เฮียเปิดหน้าให้ดูทุกตัวเลยเนี่ยเฮ้ยตรงนี้สวยนะ
นี่ เอ่อนี่ Castle Knight Castle Knight นี่ก็อังกฤษนะ
โอ้
Castle Knight
นี่มันเฉียงสวยเนาะ
อ่านี่ก็ทำเป็นเป็นดีไซน์
โอ้โหสวยมาก
อันนี้บี
นี่ลำโพงยุโรป
แอนด์ ดับเบิลยู บี แอนด์ ดับเบิลยู เป็น center
บี ดับเบิลยู ตอนนั้นตั้งไว้ตรงนี้พับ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 
ไปหมดเลยไปหมดเลย
หมดแล้ว
อันนี้ บี แอนด์ดับเบิลยู
โอ้
Center
นี่นะฮะ โอ้
ถ้าใครอยากได้ บี แอนด์ ดับเบิลยู Center นี่มามาที่นี่ได้
Infinity ก็มี ฮะ โอ้แล้วนี่มัดไว้ทำไมเนี่ย
มัดไว้มันมันไม่ดีไอตัว
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ตัวตัวขามัน
ตัวขามันก็ไปซ่อมได้หรือว่าซื้อไปตามสภาพ
อ่า
อย่างเงี้ยเฮียก็ลดให้อยู่แล้ว
ลดให้
สบายอยู่แล้วเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่
ก็ไปหากาวติดเอาหรืออะไรเงี้ย โอ้โห นี่นะฮะ โอ้นี่ บี ดับเบิลยู แล้วตอนนี้ยุโรปมีกี่ตัวครับตอนนี้
ยุโรปก็มีนี่วานี่ Wharfedale
Wharfedale ดับเบิลยู
บี ดับเบิลยู Castle นี่ก็ยุโรปอันนี้อังกฤษ
อันนี้สวยมากนะ
อังกฤษเยอรมัน เจ บีแอล
แม่โอ้ เจ บี แอล นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ รุ่น
เจ บี แอล ใหญ่นี่
รุ่นนี้นะ
นี่รุ่นใหญ่นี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 ่
รุ่นนี้ขายดีดีนะ
อ่า
ลองทีไรก็แหมน่าลองนะ
อันนี้อันนี้รุ่นใหญ่นะ
ลองตลอดอันนี้รุ่นใหญ่
อันนี้รุ่นใหญ่
นะฮะ อันนี้ถูก
อ่า
สามสี่พันเองเนาะ
ใช่
ประมาณนี้รู้สึกว่าต่างจังหวัดจะ
อันนี้เอ อี
ให้เฮียส่งประจำเลย
ส่งประจำ
ตัวเนี้ย
ทำสลับ
มีเยอะนะ
มีอยู่สี่คู่
สี่คู่แล้วนะโอ้โห
อันนี้เอ อี ครับเออี
เออีของที่ไหนไม่รู้
เอ อี นี่ก็ของ อเมริกา
นี่ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันเนาะเฮีย
อันนี้เป็นแม่เหล็กนะ
โอ้
เป็นแม่เหล็ก นี่เป็นแม่เหล็กดูดปุ๊บ
อ๋อฝาเป็นแม่เหล็ก
ปุ๊บเลยอ่า
นี่เฮียมาถึงปุ๊บเฮียต้องค้นหาข้อมูลก่อนเลยป่ะหรือว่าไง
อ่าก็
หรือว่ารู้อยู่แล้ว
มันมันก็พอจะรู้อยู่
รู้อยู่อ๋อเพราะว่ารับมาเยอะ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
อืมพอรู้อยู่
โหนี่เออี ผมไม่รู้นะว่าที่ไหนนี่
เอ อี
นี่นะ
yes yes
แอมอย่างเงี้ยเนาะ
อันนี้ซันซุย
โอ้โหสวย
ซันซุยเป็นงานอ่า receiver เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เป๊ะ
ก็คือรับคลื่นไทยได้เลย
รับขึ้นไทยได้เลย รับจาก
โอ้โห
เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้
นี่นะแล้วลำโพงพวกนู้นเป็นไงเฮียมีคนมาเอาบ้างไหม
ลำโพงพวกนั้น ก็มีไปเรื่อยจะหมดแล้วเนี่ยพวกของ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอ่าของญี่ปุ่น
เดี๋ยวนี้เฮียเน้นแต่ยุโรปเลยนะ
อ่าไปไปดูฝั่งฝั่งยุโรปฝั่งนู้นก็มีบนบนหิ้งก็มีนั่น
โอ้เดี๋ยวไปดูกันแต่ว่าญี่ปุ่นก็ยังมี
มีอยู่
ราคาหลักร้อยเห็นบอกว่าไม่กี่ร้อยเอง
หลักร้อย เริ่มต้นที่สี่ร้อยห้าร้อยจนถึงพันนั่นแหละ
คู่ละนะ
ใช่พูดละมันตามสภาพนะ
ก็คือเอาไปฟังในห้องนอนห้องน้ำหรือห้องเล็กๆได้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่
ประมาณนี้ดูดิเยอะเลยนะฮะก็คือลดลงไปแล้วใช่ไหมฮะคือไม่ไม่ได้ไม่ได้เน้นเอาเข้ามา
ไม่ได้เน้นเท่าไหร่
เท่าไหร่ส่วนใหญ่ตอนนี้จะเน้นลำโพงยุโรป
ใช่เน้นเน้นของยุโรปมากกว่า
ใช่ไหมฮะเพราะว่า คนนิยมมากกว่าเนาะ
ครับนี่ตัวนี้เป็นตัวตัวท็อปของอ่าพาราเดียมนะ
พาราเดียม
พาราเดียมนี่พาราเดียมของแคนาดา
โอ้โห โอ้โหนี่นะฮะขานี่เกี่ยวไหมอันนี้ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ
ขาขาไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวนะโอ้พาราเดียมนี้ตัวนี้
ถ้าซื้อก็ขาย
อ๋อถ้าซื้อก็ขาย
ขายหมดอันนี้พาราเดียมตัวท็อปนี่ผมอยากให้ดูตัวตัวตัวท็อปของของ
แต่ไม่ได้อยู่ในชุดมัน
Infinity
Infinity
ใช่
Infinity นี้อเมริกาเนาะ
นี่ อันนี้ก็ ใช่อันนี้ตัวท็อปของของ Infinity เลยนะรุ่นนี้ไม่มีหรอกต้องนำเข้ามาอย่างเดียวบ้านเราไม่มี
อืมนี่นะฮะ
นี่ดูนี่ดูนี่
นี่นะฮะโอ้โห
นี่ตัวท็อปเลยนี่ Infinity มาดูด้านหลังนะฮะดูใบวายด้านหลังดูด้านหลัง
โอ้โหนี่
ถ่ายโลโก้เลยครับถ่ายโลโก้
เป็นรูอย่างนี้เลยเหรอ
นั่นแหละตรงโลโก้มาเลยตรงนั้นแหละ
นี่รูรูเบสเหรอเนี่ย
นั่นแหละ
โอ้ยอย่างนี้เลยนะ
ยูเอสเอเลยอะ
รูเบสเป็นอย่างนี้เลยนะปกติจะเห็นโอ้โห
นั่นแหละ รุ่น
นี่นะฮะ
รุ่นคุณปู่เลยครับ
โอ้แต่ว่าสภาพลำโพงดีมากเลยเนาะ
โอ้ยสภาพดูดี
โอ้แบบโอ้โหสวยนะฮะสวยสวย
ตัวนี้พาราเดียมดูดูด้านหลัง
Infinity นะ
พาราเดียมด้านหลัง
พาราเดียมด้านหลังของพาราเดียมนี่นะ
พาราเดียมอ่านั่นแหละตัวท็อปเลย
โอ้โหนี่นี่นะฮะสวยเนาะ
สวยสวย
โอ้นะฮะคือถ้าเกิดมีเสียงรถก็ขออภัยหน่อยนะฮะตอนนี้ติดถนนเนาะ
ถนนใหญ่
อ่าผมปักแผนที่ไว้ให้ทุกคลิปนะฮะไม่ต้องห่วงนะ
อ่าแล้วก็มีนี่
ปักแผนที่กับเบอร์โทรเบอร์โทรใช้เบอร์เดิมไหมเฮีย
ของ เบอร์เดิมเบอร์เดิมเบอร์เดิม
เบอร์ไลน์เบอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้
ยังยังไลน์ยังยับได้อยู่ปะ
ได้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 เดิมได้เดิมอันนี้
ได้อยู่เนาะ
เจ บี แอล
โอ้โหอ่านี่ เจ บี แอล เหรอรุ่นไหนมันตัวใหญ่จัง
เจ บี แอล ใหญ่ สิบนิ้วครับเนี่ยสิบนิ้ว
โอ้ ลูกใหญ่ๆก็มีเนาะ
สิบนิ้ว
เนี่ย Infinity อันนี้เป็นอ่าอันนี้เป็น Center โอ้
เป็น center
เนี่ยเสียงเพลงคอก็เพราะนะเนี่ยอยากอยากเปิดดังจริงๆเลยนะอยากเปิดให้สมาชิกได้ฟังเนาะ แต่ติดลิขสิทธิ์แน่เลยเนี่ย นะ
ติดลิขสิทธิ์
เพลงเนี่ยโอ้โหผมก็ชอบนะของตั้มเรนโบว์เนี่ย แต่ว่าให้ฟังเยอะไม่ได้เนาะ
อ่า
นี่โบ๊ทก็ยังมีเยอะผมมาลองประจำเลยนะ
ครับ
โบ๊ทสามศูนย์หนึ่งนะทั้งลายไม้ทั้งลายดำเนี่ย
อืม
ลองทีไรก็แบบ เสียงดีนะ
เสียง
มีคนชอบ
เสียงดีมีคนมาชอบเยอะ
นะฮะ
แล้วก็จะมีมีนี่ พีเอชบี
นี่ พี เอสดี
พวกนี้ก็เสียง
โอ้ยเฮียเปิดหน้าให้ดูทุกตัวนะ
เสียง เสียงไม่ได้ ไม่ไม่ได้แพ้กับพวกบี
นี่ก็คือเราเราเปิดกันสดๆเลยนะฮะ
เอ็ม ดับเบิลยูหรอก อ่าเนี่ยนี่ก็ใช้ได้
เปิดมาขาดก็ขาดนะ คือเปิดมาขาดก็คือขาด <laughs> เห็นชัดๆนะไม่ต้องห่วง
<laughs> อืมนี่ Infinity Vintage
นี่ อ่า Infinity Vintage เนี่ย แล้วก็ เจ บี แอล นะฮะ โอ้
Macro
เยอะจริงๆ
ตัวใหญ่
โอ้แล้วนี่ก็ละ
เป็นพวกงานวินเทจพวกนี้ซันซุย
โอ้นี่กรอบไม้หมดเลยนะ
อันนี้ยามาฮ่าต่อไม้
กรอบไม้มาจากญี่ปุ่นเลยป่ะหรือว่าเรื่องไง
อ่านี่ผมสั่งทำ
สั่งทำให้
สั่งทำ
ก็คือใส่กรอบให้เลย
ใส่กรอบไว้เลย
โอ้โหก็คืองานงานมัน
บางตัวนะบางตัวที่คือคือคือมาแล้วกรอบมันพัง
บางตัว อ่า
กรอบมันผุอะไรเงี้ย
ฮะ
เราก็ต้องไปทำใหม่
อ๋อเฮียทำให้เลยที่เห็นกรอบไม้เนี่ยนะอันนี้อันนี้คือกรอบอย่างดีเอ้ยนี่
อ่า อ่า อันนี้ปกติของมันอันนี้มันมันจะมาอย่างนี้ถ้าถ้าปกติจะมาอย่างนี้
ปกติของมันไพโอเนีย ฮะห่อพลาสติกมาอย่างดีนะ
แต่ถ้ามันแตกมันหักงี้เราก็ทำใหม่
อืม
แต่พวกนี้ทำใหม่
โอ้นี่เต็มชั้นเลยเนาะเนี่ยใช้ใช้ได้หมดใช่ไหมฮะ
ใช้ได้หมดครับ
ก็แสดงว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเอาตัวที่เปิดไปก็เอาเอียก็เอาตรงนี้มาเปิด
อ่าเอาแล้วเปิดไปก็เอาพวกนี้ไปไปแทน
อืม นี่นะฮะ โอ้เยอะมาก เป็นโกดังสินค้าญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่าตอนนี้ไปเน้นยุโรปหน่อยนะ
<laughs> อันนี้ยามาฮ่าก็มียามาฮ่า
มันเป็นตู้อะไรเฮียตู้ ยามาฮ่าก็ยังมี
อันนี้มาจากญี่ปุ่น
ไอยามาฮ่านี่เหรอแต่ว่าสวยนะเนี่ย
มีงานญี่ปุ่นงานยุโรปผสมกัน
แล้วมันมาตู้มาไงเฮียมามาตู้ญี่ปุ่นยุโรปมันแยกกันหรือว่า
แยกกันแยกกัน
แยกกันเหรอ
แยกกัน
งานยุโรปงานญี่ปุ่น
ใช่งานยุโรปมันก็จะมีมาหลากหลายมันจะมี โซฟามี
อ๋อ
งานอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ยุโรปอะไรเงี้ยของหลุยของอะไรแล้วมีถ้วยชามมีอะไรเงี้ย
ฮะ อืม ฮะ
มันก็มีเหมือนเหมือนของญี่ปุ่นอ่ะ
เหมือนญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่นก็มีถ้วยชามเฟอร์นิเจอร์ลำโพงเครื่องเสียงมันก็มาปนๆกัน
ฮะอืม โอเคเนาะแล้วอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้มอ
Modern Shop
Modern Shot นะ
งาน Modern Shop งานนี้สวย
อันนี้มาทั้งชุดเลยสิเนี่ย
อันนี้มาเป็นชุดเลยครับ
เป็นชุด home theater เลยซ้ายขวา center ห้าห้าลูก
home theater ใช่ วันนี้ใส่ sub ตัวเดียวก็จบละ
คือ sub ไม่มาเอา sub อะไรก็ได้
sub sub อะไรก็ได้ยี่ห้ออะไรก็ได้ได้หมด
ได้หมดยี่ห้ออะไรก็ได้ เนาะ อืม อ่าเสียงดีนะฮะ
อันนี้สวย อ่าวันนี้ใช้ได้งานอังกฤษนะนี่ไม่ อังกฤษ สวย
นี่น่ามาดูจังเลยเนาะ น่าลองเสียงนะ
อ่าใช่ครับ
เดี๋ยวผมคงต้องหาโอกาสลองเสียงให้ฟังนะฮะ หลายๆตัวนะเอาเอาตัวเด่นๆแล้วกันเนาะ
ได้ลองได้เลย ลองเด่นๆเลย
มาทีไรก็จะได้ลองเสียง แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่มีฝาปิดแล้วเนี่ย
อ่ามาพอเดียวไม่มีฝา
ลาฟาเดเป็นอย่างนี้เลย
เป็นอย่างนี้เลย
โอ้มัน เสียงน่าจะเสียงดีเนาะ
เสียงดีครับเสียงหวานหวานแต่ไม่หวาน
ฮะ แล้วที่อยู่บนชั้นเนี่ยครับ ไอ้พวกที่อยู่บนชั้นทางเนี้ย
พวกนั้นจะเป็นงานญี่ปุ่น
นี่นะฮะ ไอ้ว่าเนาะ
เป็นงานญี่ปุ่นงานยามาฮ่าแดนนอนตอนเกียว
อ๋อ อ๋อก็คืองานญี่ปุ่นที่ที่แบรนด์อันนี้หน่อย
อ่า ใช่แบรนด์นี้
จะจะไม่เหมือนทางนู้นทางนู้นจะถูกหน่อย
อ่า ทางนั้นจะถูกหน่อยทางนี้ก็จะมีราคา
อ่าทางนี้ก็จะอย่างประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยจะพวกยามาฮ่าพวกเนี้ยสวยนะ
ก็ สามพันแปด
ไซส์กว่าสามพันกว่าบาท
ครับสามพันแปด
อ๋อ โอเคเนาะโอ้มีตุ๊กตงตุ๊กตาเยอะแยะเลยนะฮะ เนี่ยมีจักรยานด้วยเนาะ
มีจักรยานวินเทจครับ
เดี๋ยวนี้โอ้โหนี่ มีจักรยานมาเยอะแล้วจักรยานเป็นไงบ้างครับมีคนมาดูไหม
อันนี้ไปเรื่อยๆนะตอนนี้ก็เหลือแค่นี้นะ
ฮะ เหรอ
เหลือวินเทจเหลือเหลือ
ก็มีเข้ามาเรื่อยๆ
นี่ก็อันนี้เสือหมอบเสือภูเขา
จักรยานเฮียขายยังไงอ่ะเป็นยังไงชั่งกิโลขายเลย
ไม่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 ขายเป็นขายเป็นคัน
<laughs> เป็นคัน
ขายเป็นคัน
เป็นไงฮะคันเท่าไหร่ก็คือตามสภาพเลยใช่ป่ะ
ตามสภาพแล้วแต่แบรนด์นะ
อ่าฮะ
ถ้าแบรนด์แพงๆมันก็สี่สห้าพันขึ้นอ่ะ
อ่า อ๋อก็คือเอาไปซ่อมเอง
ไม่ซ่อมพวกนี้ขี่ได้เลย
อย่างนั้นป่ะ ขี่ได้เลย
ยางเยิงเปลี่ยนเขามาอย่างนี้เลยเดิม
อ๋ออย่างนี้เลยแต่
ๆมี touring มีอะไรมี
ยี่ห้อดีๆงั้นเลยนะ
ยี่ห้อดีนี่ยี่ห้อหลุย
ดูแต่ละคันนี่ เออ
นี่หลุย
หลุยกานัว
ยี่ห้อหลุย
เนาะ
ยี่ห้อหลุยยี่ห้อหลุยใครหาหลุยก็มาเลย
เนี่ยเนาะเทคก็มีอะไรก็มีเนาะ โอ้เป็นไฮบริดนะ ปั่นเอาไว้ปั่นเที่ยวคันละเท่าไหร่สี่พันกว่าบาท
Touring
สี่พันกว่าบาทห้าพันบาท
เริ่มต้นที่สี่พันห้าขึ้นอ่ะ
สี่พันห้าโอ้ถือว่าถูกนะเนี่ย
เริ่มต้นนะ
จีออส
มันมีหลายหลายราคา
เบาะก็สวยนะฮะเนี่ยเบาะเบาะอะไรเนี่ย เหมือนกับบุ๊กนะฮะ สวยเนาะ เนี่ยกระป๋องกระเป๋ามีหมดเลย
นี่กระเป๋าก็สวยๆ
โอ้เครื่องครัวก็เยอะเนาะ
กระเป๋าก็สวยครับกระเป๋าแฟชั่น
นี่กระเป๋านี้ของนอกเลยป่ะ
ของนอกครับนี่ของของนำเข้ามานะ
เจอของหลุยบ้างไหม
งานแฟชั่นญี่ปุ่นนะครับ
<laughs> เจอหลุยวิกตองบ้างไหม
มีมีมีหลุยก็มีครับ
จริงเหรออยู่ในตู้นี่เหรอ
อยู่ในตู้นี้มีเปล่าไม่รู้ขายไปแล้วมั้งเนี่ย
หลุยวิกตองนี่ใบเท่าไหร่ได้เนี่ย
ประมาณนี้นะ
โอ้ยเดี๋ยวนะ
นี่
หลุยวิกตองเขาขายเป็นแสนเลยนะ
ตอนนี้ขายหลักพัน
<laughs> โอ้โหนี่มาหา นี่อันนี้คือใน
ขายขายพันกว่าบาท
ในตู้นี่จะคือกระเป๋าแบรนด์เนมเลยป่ะ
อ่าก็ทั้งแฟชั่นทั้งแบรนด์เนมฮะ
ของญี่ปุ่นใช่ไหมฮะแบรนด์เนมของญี่ปุ่นนี่สภาพดีเนาะ
ครับอ่าแบรนด์เนมของแฟชั่นญี่ปุ่น
โอ้โหนี่ ก็คือใบละพันกว่าบาทเอง
พันกว่าบาทครับพันขึ้นอ่าประมาณนั้นแหละฮะตาม
พันสองพันสามพันอย่างนี้เหรอ โอ้โหแบรนด์เนมอย่างเงี้ยถ้าเกิดซื้อซื้อในห้างผมเผลอหลายหมื่นนะ
ตามแบรนด์ตามแบรนด์ หลายหมื่นหลายหมื่น ซื้อมือสอง
โอ้โห นี่นะฮะ ลำโพงก็มีหลายแบบ ชุด home theater มีหมดเลยเนาะ
อ่า
นี่มีอะไรเนี่ย มีนี่ด้วยอ่ะ คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดคาซิโอ
ใช้ได้ไหมเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้
เออ
สองลำโพง
อืม เท่าไหร่ในคาซิโอนี่
นี่สามพันห้า
สามพันกว่าบาท มาตัวเดียว
ตัวเดียว
ของญี่ปุ่นเลยใช่ไหมฮะ
ของญี่ปุ่นนะไทยญี่ปุ่น
เนาะ อ๋อ ต้องไฟญี่ปุ่นไฟร้อยสิบ
ไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์อยู่แล้ว
ฮะ ต้องใช้อะแดปเตอร์
มันต้องใช้ต้องใช้อะแดปเตอร์
เขามีอะแดปเตอร์ให้
อ่าอะแดปเตอร์
ใช่ไหมฮะมีหม้อแปลง ก็นะฮะ ก็สนใจมาดูได้นะเนี่ย ลำโพงมีเยอะเลยเนาะ เนี่ยวางเต็มเลย Bose เอยอะไรเอย
พวกคาราโอเกะอะไรนะเอพวก เอ วี อาร์ อะไรก็มีนะ
มีเหรอฮะ
นี่พวกพวก
อ๋อมี อันนี้คือชุดคาราโอเกะ
ที่คาราโอเกะ
โอ้
ได้
ดีเนาะ นี่นะฮะ ก็คือจัดกันเยอะเลยเนาะ เดี๋ยวผมได้จะลองลำโพงให้ฟังเนาะ หาลำโพงมาลองให้ฟัง เดี๋ยวจัดที่นะฮะ คราวนี้ลำโพงเนี่ย ถ้าลองแล้วเนี่ย บางทีไม่อยู่นะ
ไม่อยู่
แต่ขอให้ฟังเสียงแล้วกันเนาะ
ก็โทรมาก่อนแล้วกัน
เนาะ ใช่ใช่โทรมาก่อนแล้วกัน บางที บางทีอาจจะลำโพงอาจจะที่ลองเสียงอาจจะไม่ได้ปล่อยทันที แต่ว่าอยากให้สมาชิกได้ฟังลำโพงยี่ห้อแบบเนี้ย ลำโพงเป็นยังไงยังไงเนาะ แต่ถ้าเกิดใครสนใจมาดูได้เลยนะฮะเนี่ย ที่ถ่ายให้ดูนะฮะ บางทีไม่ทันเนาะ บางทีหมดนะ แต่ว่าเฮียก็พยายามจะหาเข้ามาเรื่อยๆ
อ่า
จะมีเข้ามาเรื่อยๆไหมทุกอาทิตย์เลยป่ะฮะ
มีเข้ามาเรื่อยๆมีเข้ามาเรื่อยๆ
ใช่ไหมฮะ
ที่เก็บเก็บไว้ยังไม่ได้เข้ามาเติมก็มี
เหรอ หมายความว่าไงฮะ แบบ
พวกลำโพงคล้ายๆกันนี่แหละ
มาแล้วแต่ยังไม่ได้เอามาโชว์
ยังไม่เอามาเพราะมันเหมือนมันเหมือนกัน
อ๋อ อยู่ในโกดัง อ่ะ อย่างเช่น Bose อะไรเงี้ย
อ่าโบสนี่
อาจจะมี
มีอยู่หมดก็เอามาเติม
เดี๋ยวหมดก็มาเติมโอ้ย
อ่า
งั้นดีเลย
เพราะมันเอามาเอามาเยอะมันเหมือนกันมันก็ไม่ดี
แล้ว เพราะว่าบางทีเดี๋ยวสมาชิกมาเห็นนะ มันไม่อยู่เนาะ
ไม่อยู่ก็ก็โทรมาบอกก่อน
อืม อ่า โทรมาบอกก่อน เพราะว่ามีโกดังพักอยู่
โทรมาถามก่อนว่า อ่าโทรมาถามก่อนว่ามีอยู่ไหม
ฮะ ฮะ ถ้ามีก็เข้ามาลองเสียง
อ่าเพราะว่าเอามามันเต็มร้านมันมันมัน
มาฟังดู หรือ หรือจะให้ ถ้าเป็นคนต่างจังหวัดให้เฮียส่งได้
ส่งส่ง
ส่ง ส่งไปต่างจังหวัดได้
ส่ง เช้านี้ก็มีส่งรอรอส่งอยู่ในรถอยู่
อ๋อ ก็คือไปส่งครั้งหนึ่ง
ส่งครั้งเดียวเลย
รอบหนึ่ง ส่งครั้งเดียวสั่งมา
ไปมันไกล
รวมๆก็ครั้งหนึ่ง
อ่าส่งรอบบ่าย
อืมนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาชมคลิปต่อไปนะฮะ คลิปต่อๆไปผมจะลองเสียงให้ดูนะ อยากเม้นต์มาได้นะฮะ อยากลองเสียงลำโพงตัวไหนนะ ถ้ามีนะ แต่ว่าผมก็พยายามจะลองแบบว่า เอาแปลกๆนะ แบบว่าตัวไหนที่ยังไม่เคยลองอย่าง Bose เนี่ย มาทีไรก็ได้ลองทุกทีนะฮะ ขายได้ทุกที เอาแปลกๆมั่งนะ เอาแบบเนี้ยนะ วินเทจอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นพวก Palladium อะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวใหญ่ๆ เนาะ Palladium แล้วก็ Infinity รุ่นท็อปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราจะลองแบบว่า เนี่ย เล็กๆก็แบบ Polk Audio อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ลองแล้วก็บางทีอาจจะใส่ sub เข้าไปด้วยเนาะ sub ก็น่ารักเนาะเนี่ย ฮะ Harman Kardon sub ตัวนี้ของ Harman เหรอเนี่ย สวยนะตัวนี้
แม่นกระด้อง
โอ้นี่เท่าไหร่เฮีย Harman Kardon เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
อ่าอยู่ที่หกพันห้า
หกพันกว่าบาทเอง
แปดนิ้ว
Harman Kardon นี้ มันมัน มันของ เจ บี แอล ด้วยป่ะ
ของ ยู เอส เอ
นะไม่ใช่เขาควบรวม เจ บี แอล เนาะ
ไม่ใช่
จำไม่ได้แล้วรู้สึกควบรวมกับ Bose หรืออะไรก็ไม่รู้นะ
อ่า
Harman นะฮะ Pioneer นี่ Bose นี่นะฮะเราเปิดตัวนี้อยู่นะ นี่ฮะเสียง นี่ใช้ sub ไหมเนี่ยมี sub เปิดไหมเปิด sub ด้วย
ไม่ได้ใส่ครับ
ไม่ได้ใส่อันนี้คือคู่นี้เลย
ใช่
เพียวๆเลย โอ้โหเนี่ยเสียงเพราะมากเลยนะ
ใช่เสียงใส
แต่ว่าเดี๋ยวผมลองให้ฟังดีกว่าลองกับเพลงที่ YouTube แล้วกันนะ
ได้
เพลงนี้ไม่ได้นะฮะเพลงนี้ต้องถ้าเกิดเปิดไปจะโดนแน่นอน
เอาแผ่น
นะครับ
เปิดแผ่นก็ได้
ฮะ